โอ้ยเสียงหาย กินกระจาย
เคยรู้สึกไม่ไหว เคยมองหาความรักที่มีอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกินก็มีคนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันก็เหงาขึ้นทุกที ฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันรู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ไกล และไม่เคยต้องเข้าใจ แต่ฉันนั้นรอเธออยู่ตรงนี้ เธอนั้นคือรักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ ฉันนั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยาย ฉันโชคดีเหลือเกินที่เธอเดินผ่านมา ชีวิตมันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานแต่สุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาล็อตออสตินหน่อยได้ไหมคะ ร้องได้ช่วยกันร้องได้ไหมเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและ ก็พอเธอมาสักครั้งแต่สุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่ต้องเป็น หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเราสองคนด้วยนะคะ ขาด
ขาดแค่ดอกไม้ค่ะตอนนี้
ฉากหลังสวยมากนะคะ ก็เพลงนี้เนี่ยเรา สองคนตั้งใจเลือกมาเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยเราก็เป็นแบบเรามีกระแสคู่จิ้นกันอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเข้ากอง แล้วก็ผ่านดราม่ากันมาก็เยอะ จะเป็นนางงามจะมีคู่จิ้นได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเราสองคนก็ต่อสู้กับคำว่า แอล จี บี ที คิว พลัส มาอยู่พอสมควร ซึ่งวันนี้เนี่ย เราสองคนก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจริงๆไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเราก็สามารถมีความรักที่สวยงามได้เสมอ แล้วก็ เราสองคนไม่จำเป็นต้องมีสถานะกันก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันอาจจะเป็นมากกว่ารักก็ได้ เหมือนกับความหมายเพลงเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็อยากจะชื่นชม เอ่อชาล็อตเมื่อกี้ที่ร้องเพลง เก่งขึ้นมากๆ เก่งไหมคะ สวยไหมคะ อืม ขอบคุณชาล็อตมากๆที่วันนี้ร่วมมาเป็นเกสพิเศษคอนเสิร์ตแรกของพี่ในวันนี้นะคะ
ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้มาเป็นแขกคนสำคัญแขกพิเศษ มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงานนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ เหมือนวันที่เราซ้อมหนูบอกว่าหนูเรียนจะบอก แต่ว่าพี่ฟ้าบอกว่าไปคิดสคริปต์มาหรือเปล่านี่อยากจะบอกว่าไม่ได้คิดมันเป็นสิ่งที่จะพูดจริงๆ พี่ฟ้าเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ คอยอยู่ข้างๆหนูตลอดเลย ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรก็แล้วแต่ หนูอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งหนูเน้นการกระทำมากกว่า หนูจะทำให้เห็นว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หนูก็จะยังอยู่ข้างๆพี่ฟ้าเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าตลอดไปนะคะ แต่หนูไม่เคยขออะไรเลย หนูขออย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ไหมคะ หนูจะขออะไร
ช่วยปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวสิ ที่คุยกันไว้นานกว่านี้ไม่ใช่เหรอคะ
จริงๆถ้าเรากอดกันปกติมันจะดูไม่มีอะไร <laughs> จะปิดไฟทำไมเอ่ย
ก็แค่นี้แหละค่ะที่จะบอกก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็รักพี่ฟ้านะคะ
วันนี้คุณพ่อหนูมาด้วยใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
Hi ป๊าป๊า Hi Daddy
นี่อยู่นี่ She's my sister right now.
My name is อิงฟ้าวลาหะ
Love her.
and my nickname is ฟ้า Love you Daddy. อันนี้ค่ะจะเป็น daddy ตัวจริงนะคะก็อย่างที่ ชาได้บอกไปก็คือเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆนะคะ มันก็เลยมีตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนนี้มันก็เลยมีความผูกพันกันนะคะ แล้วก็ ก็เนาะ ปัญหาดราม่าอุปสรรคต่างๆ ก็เยอะมากจริงๆ แต่ว่าพวกเราสองคนก็ยังคงยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็จะคอยส่งมอบความสุขให้กับทุกคน มีความสุขไหมคะ มีแหละเนาะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาล็อตออสตินหน่อยค่ะ สวยมาก